สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ Starter Deck นะครับ ex Compact Deck นะครับ นะครับ เป็นชุดเริ่มเล่นนะครับ นี่นะครับ เป็น ซองสุ่มนะครับ จะเป็น Compact Deck นะครับ เป็นสำหรับผู้เริ่มเล่นนะครับ นะครับ มีทั้งหมดหนึ่งซองสุ่มจะมีสุ่มการ์ดทั้งหมดสามสิบใบนะครับ นะครับ จากสุ่มการ์ดทั้งหมดสิบแปดแบบนะครับ นี่ อี เอ็กซ์ การ์ดเป็นประมาณนี้ครับ มีทั้งหมดสิบแปดแบบนะครับ นี่ นะครับ อืม นะครับ นี่เป็น Compact Deck เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้านี้ครับ อันแรกนะครับ นี่ครับ เป็นวิกตินี่นะครับ ก็จะมีบูเบอร์นะครับ ฮิโรตอมนะครับ อิเตมูชินะครับ อันนี้จะเป็นเด็กเริ่มต้นสำหรับ ผู้เริ่มต้นนะ อ่า นะครับ ก็จะให้การ์ดสำหรับเริ่มต้นมานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะให้พลังงานนะครับ นี่ อันนี้ไกด์บุ๊กนะครับ ประมาณนี้ครับ อ่ะ เรามาดู นะครับ อ่า นี่ครับ ทากิง กูรูนะครับ นี่ครับ อ่า ปึ๊บ ประมาณนี้ครับ อันนี้ครับ มิไรดอนนะครับ นี่มาเป็นไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ไฟฟ้านะ อ่ะ แล้วก็ นี้เราแกะ ปึ๊บ อ่ะ นี่ครับ อ๋อ มิวทูนะครับ มิวทู เป็นพลังจิตนะครับ อันนี้มีเนทีนะครับ นี่ครับ มิวทูนะ นี่ แล้วก็ อันสุดท้ายนะครับ เป็นโอ้นี่ครับลิซาดอนนะครับ นี่ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับก็ จะเห็นได้ว่าก็จะ มีอ่า การ์ด อี เอ็กซ์ ให้ทุกใบเลยนะครับก็ โอเคครับก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับใครสนใจก็สามารถ ยังหาซื้อได้อยู่นะครับก็ลองไปหาซื้อ มาสะสมได้นะครับเพราะมีการ์ดฟอยล์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ